เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสไว้ใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเราพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นคืนวันมั่นคง
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจ
อันนี้เป็นโครงการเลิกเน่าเลิกเหม็นเลิกหนอน ถ้าเราทำอย่างนี้จะไม่มีขยะเน่าคาถุงดำไม่ต้องใช้ถุงดำไม่ต้องไม่ต้องเผาไม่ต้องฝัง เห็นไหมเราเราจะมีขยะอนามัย เราจะได้ขยะเพียวๆบริสุทธิ์ ถ้าถ้า เป็นระบบการการกำจัดขยะโดยใช้เตาเผา ขยะพวกนี้จะเป็นขยะเกรด เอ ซึ่งไปช่วยเผาขยะเลว ขยะเลวคือขยะที่ไม่มีการบริหารจัดการก็คือจะเละๆเน่าๆซึ่งจะเผายาก เขาจะต้องใช้น้ำมันช่วยเผา แต่พอเขากลายเป็นขยะบริสุทธิ์แบบนี้ปุ๊บเขาจะไปช่วยเผาขยะ เลวพวกนั้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วระบบอย่างนี้เนี่ย พอเราทำไปสักพักมันจะอยู่คู่กับสังคมไปเอง คือเด็กๆก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วก็คนก็จะเริ่มไปงานนั้นงานนั้นก็จะเริ่มเห็นงานแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ
กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มาก ซึ่ง เมื่อเข้ามาตอนแรกนะคะ เห็นจากป้าย เห็นจาก ไวนิลก็ชื่นชมมาก ก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอมาเห็นตรงนี้เลยเลยขนลุกเลยค่ะ ขนลุกจริงๆเลยว่า คือเป็นกิจกรรมที่จะต้องไปขยายผลต่อที่ที่ ที่ที่บ้านแน่นอนเลยค่ะ ที่โรงเรียน ซึ่งซึ่ง คิดไม่ถึงนะคะว่า ว่าจะ มีวิธีจัดการแบบนี้ค่ะ ซึ่ง เคยคิดเหมือนกันว่าปัญหาขยะโฟมนี่มัน มันรุนแรงมาก แต่ก็ยัง ยังยังหาวิธีทางออกไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เห็นแนวทางที่จะไป ไปทำตามแล้วค่ะ
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ สว่างสดใสในใจรื่นรม มีระเบียบสวัยใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน สะอาดสดใสในใจเร็วพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นขึ้นวันมั่นคง
ชื่อ ครูโพทองจิตเงินนะคะ มาจากโรงเรียนอนุบาลท่าช้างเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนก็รับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการธนาคารขยะพอดีเลยค่ะ เลยเลยได้ได้แนวทางที่ถูกต้องไปเลยละค่ะ เป็นวิธีการดูแลขยะและคัดแยกขยะอย่างอย่างอย่างสวยงามนะคะ เป็นเป็นวิธีการที่น่าจะนำไปขยายผลต่อนะคะ ซึ่งซึ่งหลายๆโรงเรียนกำลังเกิดปัญหาขยะล้นโรงเรียนนะคะ ซึ่งเราเด็กบางคนก็ไม่ทราบว่า จะกำจัดยังไงก็ไปรวมใส่ถุงดำแล้วก็เน่าเหม็นค่ะ เวลาให้เขาไปเก็บเขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำ นะคะ ซึ่งเพิ่งมาเห็นที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดี ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งดิฉัน ขอสัญญาเลยนะคะ ว่าจะต้องนำไปขยายผลต่อที่โรงเรียน